ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ คุณกำลังรับฟังรายการ The Viet Stock ตะลุยหุ้นเด้งเวียดนาม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับบริษัททำน้ำประปาที่โดดเด่นในประเทศเวียดนาม ชื่อของเขาก็คือ Bình Dương Water Environment Joint Stock Company เริ่มต้นทำความรู้จักกับ Bình Dương Water Environment Joint Stock Company กันครับ บริษัทนี้เริ่มต้นก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันตั้งอยู่ในเมืองถูโซมดของจังหวัดเบนเซือง ประเทศเวียดนามครับ Bình Dương Water Environment Joint Stock Company เป็นบริษัทย่อยของ Investment and Industrial Development Corporation บี ซี เอ็ม โดยตัว บี ซี เอ็ม หรือ บี คาเมก นะครับ มีธุรกิจในหลายรูปแบบ ทั้งในเรื่องของ Electricity Supply Water Supply Transportation Network และ Telecommunication ซึ่งในตัว Bình Dương Water Environment Joint Stock Company เนี่ย จะอยู่ในส่วนของ Water Supply และ Water Treatment ครับ เราจะไปทำความรู้จักกับตัว Bình Dương Water Environment Joint Stock Company ให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทผู้ได้รับสัมปทานในการจ่ายน้ำในจังหวัดเบนเซืองของประเทศเวียดนาม จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ หรือตัว เอฟ ดี ไอ ติดหนึ่งในสามของประเทศเวียดนาม อยู่ทางตอนเหนือของเมืองโฮจิมินห์ ปัจจุบันมี Capacity หรือปริมาตรความจุของน้ำที่ผลิตได้ต่อวันอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นจากในปีก่อนที่ ห้าแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร ในส่วนนี้ก็เพื่อรองรับความต้องการในการบริโภคน้ำสะอาดที่มีมากขึ้น ในปีล่าสุดครับ บริษัทมีอัตราการสูญเสียน้ำหรือ Water Loss Rate Ratio อยู่ที่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ติดที่ สาม ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครับ เราจะมาดูกันต่อในส่วนของธุรกิจที่บริษัททำกันครับ บริษัทนี้จำหน่ายน้ำประปาเข้าสู่ภาคครัวเรือน มีการจำหน่ายน้ำดิบเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม จำหน่ายน้ำดื่มสำหรับเพื่อการอุปโภคบริโภคครับ มีการรับบำบัดน้ำเสีย ธุรกิจการกำจัดขยะ รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆในเรื่องของการ trading การติดตั้งแผงโซล่าร์ และการทำปุ๋ยด้วยครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะเป็นน้ำดื่มในแบรนด์บิวาเซและไอออนโกครับ เป็นน้ำดื่มสะอาดที่มีการจำหน่ายอยู่ในแบรนด์ของบริษัทตัวนี้นะครับ และด้านล่างจะเป็นรูปตัวอย่างของปุ๋ยที่บริษัทมีการจัดจำหน่ายด้วยครับ ในตอนนี้จะขออนุญาตเน้นไปส่วนของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำเป็นหลักนะครับ เพราะตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นรายได้หลักของบริษัทนั่นเองครับ สัดส่วนรายได้ของบริษัทปัจจุบัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากการจำหน่ายน้ำประปา น้ำดิบ และน้ำดื่มครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากการบำบัดน้ำเสีย ในส่วนของของเสียและขยะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากกิจกรรมอื่นๆ อย่างที่เล่าให้ฟังไปในส่วนของเมื่อกี้ครับ ก็คือในส่วนของกิจกรรม trading การติดตั้งแผงโซล่ารวมไปถึงการจำหน่ายปุ๋ยด้วยครับ โดยภาคการประปาเนี่ยดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรายได้หลักของบริษัท จึงได้มีการมุ่งเน้นการลงทุนในการขยายและเพิ่มกำลังผลิตน้ำ เพื่อให้มีความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการในการใช้น้ำ และยังลดอัตราการสูญเสียน้ำในขอบเขตสูงสุดที่เป็นไปได้ เพื่อให้มีปริมาณการสูญเสียน้ำเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปา น้ำดิบ และน้ำดื่มกันครับ ส่วนของน้ำประปาเพื่อนๆคงจะพอรู้จักกันแล้วนะครับ เป็นน้ำที่จ่ายเข้าสู่ครัวเรือน นำเอามาเพื่อเอาไปกรองเอาไปใช้ เป็นน้ำที่มีความสะอาดในระดับหนึ่ง ส่วนของน้ำดิบตรงนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะยังมีข้อสงสัยกันอยู่บ้าง น้ำดิบเนี่ยก็คือน้ำที่ได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำ แอ่งน้ำ เขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำครับ ก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการกรองเพื่อทำให้สะอาด และก็จะกลายเป็นน้ำประปานั่นเอง ส่วนสุดท้ายก็คือน้ำดื่มนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ผ่านการทำให้มีความสะอาด สามารถดื่มได้ปลอดภัย ไม่มีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือเชื้อโรคต่างๆครับ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการผลิตน้ำอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามากขึ้นกว่าในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ หกแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ ปริมาตรน้ำที่สามารถผลิตได้ทั้งหมดต่อปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตร ก็มีปริมาตรที่มากขึ้นกว่าในปี สองพันยี่สิบ อยู่ครับ ในส่วนของ Water Loss Rate ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยลงมาจากปี สองพันยี่สิบ ที่ ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ลงไป ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เลย เสริมเพิ่มให้ในส่วนของ quarter ที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อัตราในการผลิตต่อวันยังอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ ซึ่งปริมาตรรวมของน้ำที่ผลิตได้ในไตรมาสแรกจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรครับ ตรงนี้เนี่ยจะคิดแค่ quarter เดียวนะครับ Water Loss Rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับจะเป็น Clean Water Growth Chart ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นปริมาตรของน้ำที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปริมาตรน้ำที่ผลิตได้ ในส่วนของแท่งสีเขียวจะเป็นน้ำสะอาดที่มีการผลิตขึ้นมาครับ และแท่งสีฟ้าจะเป็นปริมาณน้ำสะอาดที่มีการผลิตออกมาและจัดจำหน่ายได้ เพื่อนๆไล่ดูจากทางซ้ายไปทางขวาครับ จะเห็นได้ว่ากราฟแท่งทั้งสามสี ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว หรือสีฟ้า ปริมาตรของน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกปีครับ แสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ำที่ผลิตได้เนี่ยไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม ก็ยังมีความต้องการในการที่จะเอาน้ำสะอาดเนี่ยซื้อไปเพื่อใช้งานนั่นเองครับ ภาพรวมตรงนี้แสดงให้เห็นว่าความต้องการน้ำสะอาดของชาวเวียดนามเนี่ยยังมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง ผลิตมาเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีการซื้อเอาไปใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ในส่วนของ Water Loss Rate จะเห็นได้ว่าในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า Water Loss Ratio เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เท่ากับว่าในการทำผลิตเนี่ยมีน้ำที่สูญเสียออกไปในกระบวนการผลิต หรือกระบวนการนำส่งน้ำเนี่ยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ พอเรามาดูปัจจุบันนะครับ Water Loss Rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยลงมาเรื่อยๆในทุกปีตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาครับ เป็นที่น่าสนใจครับ ยิ่งมี Water Loss Rate น้อยลงเรื่อยๆ เท่ากับว่าบริษัทเนี่ยก็จะมีรายได้จากการที่ปริมาตรน้ำที่เราผลิตมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาไปใช้และเอาไปขายได้นั่นเองครับ มาดูกันที่ราคาหุ้น BWE กันบ้างครับ ตัว BWE หรือ Bình Dương Water Environment Joint Stock Company ราคาปัจจุบันวันที่ สิบเก้า เดือน ห้า ปี หกห้า อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ดอง คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม บาท Market Cap อยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า trillion ดอง หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมของปีนี้ ตลาดการลงทุนในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหุ้น คริปโตเคอเรนซี หรือตลาดอื่นๆเนี่ยก็จะมีการติดลบลง ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุของเรื่องของสถานการณ์โลก สถานการณ์การสู้รบ หรือการปรับอัตราดอกเบี้ย ทำให้ตลาดการลงทุนเนี่ยนะครับ มีการปรับฐานลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในหุ้นตัวนี้เองนะครับ ก็พบว่าลงได้ไม่เยอะเหมือนตัวอื่นนะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า เอ๊ะ ทำไมหุ้นสาธารณูปโภคนะครับ หุ้นผลิตน้ำเนี่ยถึงได้มีความแข็งแกร่งและไม่ค่อยจะส่งผลกระทบมากกับราคาหุ้นเท่าไหร่ อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาทำความรู้จักกับหุ้น เพื่อเป็นการศึกษาต่อยอดต่อไปว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจเพียงไรนะครับ อย่าลืมนะครับ รายการของเราเป็นเพียงการแนะนำหุ้นเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับหุ้นที่น่าสนใจในประเทศเวียดนามเท่านั้นครับ ก่อนจะลงทุนทุกครั้งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องมีข้อมูลในเชิงลึก หรือรู้จักกับบริษัทนั้นเป็นอย่างดีก่อน อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยนะครับ เราจะไปดูกันต่อในส่วนของรายได้บริษัทกันครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบริษัทเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ในหน่วย million ดองครับ หรือเท่ากับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง trillion ดองนั่นเองครับ พอเรามาดูในส่วนของ Net Profit จะเห็นได้ว่า Net Profit เนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ จาก ห้าร้อยสามสิบห้า billion ดอง โตขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบแปด billion ดอง ตรงนี้นะครับเป็นที่น่าสนใจมากเลยว่าในส่วนของรายได้เนี่ยอาจจะเติบโตขึ้นไม่มาก แต่กำไรเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่าโตขึ้น พอเรามาดูในหน้าที่เป็นแผนภูมิจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับ รายได้ของบริษัทและผลกำไรเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แม้กระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็ยังมีรายได้ที่เติบโตขึ้นกว่าปี สองพันยี่สิบ รวมไปถึงกำไรด้วยครับ ในส่วนของค่า พี อี ของหุ้นตัวนี้อยู่ที่ สิบจุดเก้าห้า เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับ พี อี ratio ของเวียดนาม Index เนี่ยตัว วี เอ็น ไอ ซึ่งอยู่ที่ สิบสามจุดห้าห้า พี อี ของหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าต่ำกว่า พี อี เฉลี่ยของตลาดหุ้นเวียดนาม ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกว่าราคาของหุ้นตัวนี้ในปัจจุบันไม่ได้แพงมากเกินไปนั่นเองครับ และสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ก็คือในส่วนของ Foreign Ownership Limit เนี่ยของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้ถือโดยชาวต่างชาติหรือตัว Foreign Owner อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ายังมีช่องว่างที่สามารถซื้อได้โดยนักลงทุนต่างชาติอยู่อีกที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ หุ้นตัวนี้ Foreign Ownership Limit ยังไม่เต็ม เราสามารถเข้าไปซื้อได้หากเพื่อนๆสนใจนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของ Business Activity การผลิตและการจัดหาน้ำ แม้ว่าในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยในวงกว้างจะส่งผลกระทบต่อกิจการการผลิตและกิจกรรมทางธุรกิจของบริษัท แต่ทางบริษัทก็ยังเน้นในด้านการขยายโรงงานผลิตน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาธุรกิจ หลังจากที่โรคระบาดได้ผ่านพ้นไปแล้ว การลงทุนการก่อสร้างยังคงเป็นไปตามกำหนดครับ หลังจากสร้างระบบได้เสร็จและใช้งานได้อย่างเสถียร ได้เพิ่มกำลังการผลิตของโรงงานไฟฟ้า ซึ่งส่งผลต่อกำลังการผลิตน้ำรวมจาก ห้าแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ไปเป็น เจ็ดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยความสามารถนี้ บริษัทจะมีน้ำเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ธุรกิจการจัดเก็บและก็การกำจัดขยะ ในส่วนนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรง ในทางตรงกันข้ามของเสียจากการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนาม พื้นที่แยกและก็การบำบัดรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก สิบสามจุดห้า ตันต่อวัน ในช่วง หก เดือนแรกของปี กลายไปเป็น แปดสิบแปดจุดสาม ตันต่อวันในช่วงเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยปริมาณขยะทางการแพทย์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตันต่อวัน จนถึงปัจจุบันนะครับ ขยะทางการแพทย์ที่เก็บและรักษาทุกวันเนี่ยก็ยังคงมีปริมาณที่มากกว่า สิบห้า ตันต่อวัน ด้วยประสบการณ์และความสามารถที่บริษัทได้รับมอบหมายในก่อนหน้านี้ทำให้ความสามารถในการจัดการดูแลเรื่องของความปลอดภัยในการกำจัดขยะ มาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่พนักงาน ปัจจุบันในส่วนของการบำบัดน้ำเสียเนี่ยรองรับเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ตันต่อวัน ปริมาณของเสียที่บำบัดตลอดทั้งปีมีจำนวนถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหก ตัน นอกจากการใช้ก๊าซในการฝังกลบสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีกำลังผลิตมากกว่า สอง เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง บริษัทยังใช้ประโยชน์จากความร้อนจากเตาเผาขยะ ติดตั้งระบบหม้อไอน้ำ กังหัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิต ห้า เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง ด้วยระบบนี้นะครับ ช่วยลดมลภาวะเป็นพิษในอากาศครับ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดต้นทุนการผลิตและให้ประสิทธิภาพสูงด้วยครับ ในส่วนของทิศทางธุรกิจและก็การผลิตครับ คาดการณ์ว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และรายได้ของบริษัทจะเพิ่มขึ้นมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อัตราการสูญเสียน้ำปัจจุบันยังคงลดลงเหลืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งท่อส่งน้ำสะอาดไปยังในภาคส่วนต่างๆ รวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นบริษัทแม่ด้วยครับ ยังมีการขยายและเพิ่มความสามารถในการบำบัดน้ำเสีย มีการลงทุนในโรงงานไฟฟ้าหมุนเวียนจากเตาเผาขยะครับ ความน่าสนใจของบริษัทนี้ นอกจากมีความชำนาญในการจัดการเรื่องน้ำ ผลิตน้ำที่ดี และก็กำจัดน้ำที่เสียแล้ว ยังมีการวางแผนไปยังในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การลงทุนในโรงงานไฟฟ้าหมุนเวียนจากเตาเผาขยะด้วยครับ ในตอนนี้นะครับ ผมได้มีการเอาหุ้นของประเทศไทยเอาไปเปรียบเทียบกับตัว BWE ของเวียดนามให้ดูด้วยครับ หุ้นเกี่ยวกับน้ำประปา หุ้นที่มีความชำนาญในการทำน้ำของประเทศไทย ถ้าพูดให้เพื่อนๆนึกออกได้ง่ายๆ ก็น่าจะมีตัว ที ที ดับเบิลยู และก็ตัว East Water แน่ๆเลยครับ ที ที ดับเบิลยู ปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสองเก้า Market Cap สี่หมื่น กว่าล้านเลยครับ รายได้ปีล่าสุดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย กว่าล้านบาท กำไรเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ ส่วน East Water ปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดสอง Market Cap หนึ่งหมื่น กว่าล้านครับ รายได้ปีล่าสุด สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้าน และก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ล้านครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับ BWE พี อี ปัจจุบันอยู่ที่ สิบจุดเก้าห้า Market Cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท รายได้ปีล่าสุด สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ล้าน และกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทครับ ซึ่งการที่ผมเอาหุ้นของประเทศไทยมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู ก็จะพอเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆเห็นว่า โอกาสในการเติบโตของหุ้นที่ทำน้ำประปาในประเทศเวียดนามเนี่ยมีความแตกต่างกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง หุ้นที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคอาจจะต้องมองไปถึงในเรื่องของโครงการในการดูแลและก็ช่วยเหลือของรัฐบาลครับ ความแตกต่างของหุ้นเวียดนามกับหุ้นไทยจะอยู่ตรงที่หุ้นประเทศเวียดนาม เมื่อมีกำไรเกินกว่าที่กำหนดอาจจะต้องแบ่งปันกำไรเนี่ยเข้าสู่รัฐบาล แต่ข้อดีก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมีการขาดทุนในหุ้นนั้น ตรงนี้รัฐบาลก็จะเข้ามาช่วย support ด้วยครับ ต่างกับหุ้นไทยนะที่มีการเหมาสัมปทานไปเลย เมื่อได้กำไรก็จะได้ไปเต็มๆ แต่เมื่อขาดทุนก็ต้องรับผิดชอบตัวเองครับ ข้อดีในส่วนของหุ้นน้ำประปาครับ หุ้นนี้เนี่ยมีความเสี่ยงต่ำและมีความมั่นคงสูง เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าความผันผวนของราคาเนี่ยมีความผันผวนต่ำ ในส่วนของตัวเลขทางงบการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ผลกำไร หรือแม้กระทั่งสัดส่วนของ พี อี เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป็นตัวเลขที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความน่าสนใจไม่น้อย และสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้คิดตามนะครับ น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามหรือโรคระบาด น้ำสะอาดก็ยังเป็นที่ต้องการในทุกพื้นที่อยู่ดีครับ และปัจจุบันนะครับ เรามองในแง่ของสภาพเศรษฐกิจประเทศเวียดนาม พอมีกำลังมีรายได้ สภาพเศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนชาวเวียดนามก็จะมีความต้องการในการใช้น้ำที่สะอาดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับ สำหรับหุ้นในวันนี้ BWE เป็นหุ้นที่เอามาเล่าให้ฟัง เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่มีความน่าสนใจ ทำในเรื่องของสาธารณูปโภคที่เกี่ยวกับน้ำเป็นหลักเลยครับ เพื่อนๆมีความเห็นความชอบอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอยากฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง Money Hero ด้วยนะครับ สำหรับรายการ The Viet Stock ใน อี พี ถัดไป ผมจะเอาหุ้นอะไรของประเทศเวียดนามมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก ก็รอติดตามรับชมได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ